ถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่และอยากรู้ว่าความสัมพันธ์วันนี้ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร สิ่งที่คุณคิดในใจ สิ่งที่คุณกำลังกังวลกับเรื่องความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นไพ่ใบนี้อยู่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก บางครั้งบางทีวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวเก็บความรู้สึกของตัวเอง สิ่งที่เราจะต้องอดทนในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เรานั้นต้องการซะทีเดียว เราจะต้องอดทนค่อยๆดูทีท่า ความไม่มั่นใจที่เกิดขึ้น การกังวลในเรื่องของคนที่เรารักจะคิดเหมือนเราหรือเปล่า หรือคนที่เราชอบนั้นเขาจะมีความ ชอบเหมือนกับที่เราชอบเขาหรือเปล่า คุณกำลังเก็บเนื้อเก็บตัวสงวนท่าทีและมีความคิดอย่างยิ่ง คิดไปคิดมาคิดซ้ำว่าสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นเราจะเดินหน้าไปต่อ หรือว่าเราจะพอแค่นี้ หรือเราจะบอกให้เขารู้ คลิปนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ สิ่งหนึ่งคือในช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณกำลังกังวล ย้ำนะคะว่าในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าเราจะกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ อยากให้ดูสถานการณ์ค่ะ จงเป็นตัวเองในแบบที่เราเป็น เราก็ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาคนที่คุณรัก ค่อยๆศึกษาคนที่คุณชอบ และรอเวลาค่ะ รอเวลาที่ ความสัมพันธ์มันพร้อมที่จะก้าวต่อไป ถ้าหากว่าคุณมั่นใจ คุณค่อยๆเริ่มเดินค่ะ แต่ถ้าหากวันนี้คุณยังไม่มั่นใจอยู่ รอดูอีกสักนิดนึง รอดูอีกสักหน่อยนึง แล้วก็อยู่กับความรักที่คุณมีให้เขา แต่ให้ดูทีท่าของอีกฝ่ายนึง คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเองก็ไม่ค่อยได้แสดงออกกับเราสักเท่าไหร่นัก หรือบางครั้งบางทีความรักนี้อาจจะเป็นความรักที่เรานั้นจะต้องปิดบังหรือซ่อนเอาไว้เก็บเอาไว้ไม่อยากให้เขาได้รับรู้รวมไปถึงรักข้างเดียวก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรกับคนนี้ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งคือคุณจะต้องรักตัวเองให้เป็น ถ้าหากว่าคุณรักตัวเองได้ ถ้าหากว่าคุณรักตัวเองเป็น คุณจะสามารถมอบความรักที่มีคุณค่าให้กับคนที่คุณรัก แน่นอนค่ะว่าเขาจะเห็นคุณค่าของคุณเมื่อคุณรักตัวเองเป็น ถ้าหากว่าวันนี้คุณกำลังสับสนไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ ค่อยๆนะคะ เรียนรู้ความรักนี้ด้วยหัวใจที่แท้จริง และคุณจะมีความรักที่สมบูรณ์ได้ คุณจะมีความรักที่อบอุ่นใจได้ แต่ช่วงนี้อาจจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัว เก็บความรู้สึกของคุณ ไว้ก่อน แล้วเราค่อยๆเรียนรู้กับความรักครั้งนี้ด้วยหัวใจที่รักเป็นค่ะ ถ้าหากว่าคุณกำลังมีความรักแบบนี้แล้วก็ลองคอมเมนต์บอกณัฏฐ์หน่อยนะ